สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้อาจารย์มี เรื่อง มาเล่าให้ฟัง นักเรียน คงเคยได้ยินเรื่องราวของไผ่โมโซ ไผ่โมโซคือไผ่ที่ในหนังจีนเนี่ย หนังจีนกำลังภายในเนาะมันจะมีต้นไผ่ที่ ลำต้นสูงขึ้นไป และปลูกในเป็นสวนนะ แล้วมีการต่อสู้กันบนต้นไผ่กระโดดไปมานั่นคือหนังจีนกำลังภายใน เรื่องของไผ่โมโซเนี่ย มีความน่าสนใจมากเขาบอกว่า ไผ่โมโซ ตั้งแต่เริ่มปลูก จนถึง5ปี มันสูงแค่1คืบ แค่1คืบนะ มันหมายความว่ายังไง สิ่งเกิดขึ้นคือเราเห็นมันสูงแค่1คืบ ในเวลา5ปี แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เห็นคือรากของมันครับ รากของมันเนี่ยในระหว่าง5ปีนี้ จะชอนชัยไป เป็นความยาวเป็นร้อยเมตรเลยนะนั่นหมายความว่า มันจะสร้างรากฐานของมันนะ เพื่อรองรับการเติบโตของมันหลังจากนั้น และเชื่อไหมว่าหลังจาก5ปีไปแล้ว ไผ่โมโซ จะมีความสูง คืนละ1คืบ จากเดิม5ปี1คืบ แต่หลังจาก5ปีไปแล้ว มันจะมีความสูงลำต้นของลำต้นคืนละ1คืบ ฉันใดก็ฉันนั้นครับ อาจารย์จะเปรียบเทียบ เรื่องราวของนักเรียนให้ฟัง นักเรียนอยู่ในโรงเรียนร้อย5ปีครับ ไม่เห็นความแตกต่างของใครเลยทุกคนปฏิบัติตามรพจ.เหมือนกันหมดตั้งแต่ปี1อยู่ปี1อยู่ปี2ปี3ปี4ปี5ไม่ต่างกันเลยครับ แต่พอนักเรียนจบออกไปเป็นนายทหาร มันมีความต่างเกิดขึ้นแหละ ความต่างเกิดขึ้นจากหลายปัจจัยอย่างเช่น เหล่าที่เราเลือกลงที่อยู่ที่เราไปลงผู้บังคับบัญชาสภาพแวดล้อม อะไรหลายๆอย่างทั้งหมดเลย แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่ง นะคือ ตลอดระยะเวลา5ปีนี้นักเรียนทำอะไรกับชีวิตตัวเองบ้าง นอกจากการทำตามรพจ. 1ปีผ่านไป2ปี3ปี4ปี5ปีผ่านไป นั่นแหละครับ เปรียบเสมือนนักเรียน เป็นไผ่โมโซที่ กำลังจะสร้างรากของตัวเองให้มันลึกลงไปให้มันแผ่ขยายลงไปเพื่อเป็นรากฐานของการเรียนรู้ในอนาคต ถ้าใครก็ตาม สามารถสร้าง กระบวนการเรียนรู้ในช่วงที่อยู่ที่โรงเรียนร้อย5ปีนี้ ได้มากกว่าคนอื่น คือไม่ได้ทำแค่สิ่งที่ต้องทำตามรพจ.นักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียนศึกษาค้นคว้ามากขึ้น นักเรียนก็จะสามารถที่จะเติบโต เมื่อจบออกไปเป็นนายทหาร เพราะตลอดระยะเวลา 5 ปีนี้ มันสำคัญมากที่เราสามารถที่จะสร้างนิสัยแห่งการเรียนรู้ นิสัยแห่งความ พยายาม นิสัยแห่งความรับผิดชอบ นิสัยแห่งการเป็นคนที่ตรงต่อเวลา นิสัยแห่งการ เป็นคนที่มุ่งมั่น มีเป้าหมาย เรื่องนี้สำคัญมากเลยนะครับ 5 ปีอย่าให้มัน ล่องลอยไปกับรพจ.หรือผ่านไปตามที่เขาสร้างเรา เราต้องพร้อมที่สร้างตัวเองขึ้นมา สร้างขึ้นมาด้วยตัวเองครับ อยากมีนิสัยยังไงใน 5 ปีนี้สร้างเลยนะครับ นิสัยสำคัญที่อาจารย์จะแนะนำก็คือนิสัยการรักการเรียนรู้ คือจงเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอ เรียนรู้อยู่เสมอ ปัจจุบันนี้เรียนรู้ได้ง่ายมาก มีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องสามารถเรียนรู้ได้ ดูคลิปวิดีโอดีๆได้ นะครับ หรือแม้แต่อ่านหนังสือดีๆได้นะครับ ฝากไว้ อย่าให้ 5 ปีที่เรียนอยู่ที่นี่ เป็น 5 ปีที่ ทำตามรพจ.ไปตามที่เขากำหนดให้ เราต้องกำหนดตัวเอง ว่าเราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เราจะพัฒนาตัวเองเรื่องอะไร และจงเป็นคนที่เรียนรู้อยู่เสมอครับ สวัสดีครับ